ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราในช่อง primulass กันอีกแล้วนะคะ เอะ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 ว่าด้วยวันนี้ทำไมซิสถึงไม่แต่งตา ถูกต้องแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไม่มีการแต่งตากัน เพราะว่าเราจะมาต่อขนตาถาวรด้วยตัวเองกันเพื่อนๆ ไม่ต้องง้อช่างเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาต่อไปพร้อมๆกันให้ดูไปเลยนะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วมัน work หรือไม่ work ยังไงอะมาพูดกันด้วยเรื่องของขนตา ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะว่าหญิงท่านใดที่มีขนตาที่งอนเด้งฟูและมีขนคิ้วที่อุยเนี่ยคือผู้หญิงที่ชนะชนะพวกเราไปแล้วทุกคนคนที่แบบขนตาบางๆขนคิ้วบางๆเนี่ยเราอะต้องแบบขวนขวายใช่ไหมหาวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตื่นแต่เช้าขึ้นมาเขียนคิ้วเอยหรือว่าจะเป็นการแบบไปต่อขนตาเอย lifting ขนตาเอยซึ่งปริมเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบลิฟขนคิ้วลิฟขนตาต่อขนตาหรือว่าจะเป็นแบบการสรรหงสรรหาเซรั่มมาทำให้ขนตาเราเนี่ยยาวมากยิ่งขึ้นนะเป็นว่าลองทำมาหมดแล้วแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นแบบโควิดรอบสองมาแล้วไงเราอ่ะควรที่จะต้อง save เงินทุกคนแล้วทีนี้ไปโดนยิง ad ใน Facebook มาเว้ยมันเป็นแบบขนตาที่ต่อเองที่บ้านนะจ๊ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกมากเลยแกสองร้อยกว่าบาทก็เลยแบบซื้อมาลองทำคอนเทนต์นี้ให้เพื่อนๆดูนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันไปด้วยกันว่าเฮ้ยมัน work หรือเปล่าเมื่อเปรียบเทียบกับเอ้ยไปต่อขนตาที่ร้านแล้วจะเป็นยังไงบ้างเพราะจริงๆอะไปต่อขนตาที่ร้านอะเราก็แบบต้องกำเงินไปประมาณแบบพันสองพันแล้วปะถึงจะได้ขนตาที่แบบว่าสวยเด้งนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าต่อขนตาเองที่บ้านเนี่ยมันจะสู้การไปต่อขนตาที่ร้านหรือว่ามันจะแบบเออเออพอใกล้เคียงกันอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปต่อกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าจ้า นี่นะเพื่อนๆก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเนี่ยไปซื้อในทาง Facebook นะแล้วเขาก็ให้มานะเขาก็ให้มาทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะจ๊ะก็จะมีขนตาขนตาอันนี้เขามีขนาดสิบมิลลิเมตรกับสิบสองมิลลิเมตรนะเลือกแบบสิบสองมาด้วยความที่ว่าเป็นสายฝอใช่ไหมขนตาเราก็จะต้องยาวเป็นพิเศษจะต้องกันฝนกันแดดกันลมให้กับดวงตาของเราได้นะก็เลยเลือกมาเป็นขนาดสิบสองมิลลิเมตรนะจ๊ะแล้วเขาก็ให้กาวมานะทุกคน และนุ่งแหนบ เดี๋ยวจะขึ้นนะเพื่อนๆรูป ad ที่เราโดนยิงมาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคฉันเสียเงินกับสิ่งนี้ฉันจะหาทำคอนเทนต์นี้เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะจ๊ะเขาก็จะแบบว่าเอ้ยลองต่อให้ดูว่ามันต่อแบบต่อง่ายอะไรอย่างนี้เนาะคิดว่าน่าจะเป็นของที่จีนเดี๋ยวเรามาอ่านวิธีต่อขนตาถาวรกันนี่เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้เดี๋ยวปิมจะทิ้งไว้ให้วิธีติดขนตาก็คือหนึ่งทำความสะอาดรอบดวงตาสองเจาะกาวแล้วปิดฝา เขย่าก่อน สาม ดัดขนตาจริงของเรานะจ๊ะ แล้วก็สี่เนี่ยติดให้ชิดกับขนตาจริงมากที่สุด ห้า หลังติดเว้นสัมผัสน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตายแล้วทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาจริง เดี๋ยวนะ เอาไหม ห้า หลังติดเว้นสัมผัสน้ำ ยี่สิบสี่ น ยี่สิบสี่ น คืออะไร ยี่สิบสี่ นาที เออ น่าจะประมาณนั้น ยี่สิบสี่ นาทีจริงเหรอ เนี่ยเขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะ ยี่สิบสี่ น แต่ว่าเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ อ่ะ สิบสอง ชั่วโมงแล้วกันเนาะ ตอนนี้ สิบห้า นาฬิกานะ ตีสาม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อขนตากันเลยดีกว่าเนาะ อันดับแรกเขาก็ให้ดัดขนตาใช่ไหม มา เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตากัน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะเขย่ากาว ปิมจะเทกาวลงไปตรงนี้แล้วกัน อ่า ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน มาทุกคน เราจะขยับเข้ามาใกล้ๆ ให้เห็น โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลยเนาะ นี่ ก็เอาแหนบนะทุกคนหยิบขนตาขึ้นมา ปิมจะเริ่มต่อจากหางไปก่อนเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะง่ายกว่าต่อจากหาง แล้วก็ไปยังหัวตาก็นี่ หยิบขนตาขึ้นมา นี่ทุกคนเห็นปะ เห็นปะ จะเอาไปจุ่มกาวนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะน้อยๆหน่อย เอาติดกับแหนบซะนี่ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเลื่อนมาให้มันแบบติดตรงปลายๆนิดนึงเนาะ เฮ้ย มีความว่าแอบยากนิดนึงอ่ะ อ๋อ มาแล้วหนึ่ง มีความว่ามาแล้วหนึ่งช่อ เออ เฮ้ย ทุกคนดูดิ งอนมาก หลายๆอันไปแล้วอ่ะ มันน่าจะมีความแบบว่าชิน จับด้านล่างๆหน่อยเนาะ เพราะว่าน่าจะคอนโทรลได้ง่ายกว่าเฮ้ย ทุกคน เอาว่ะ เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ มาแล้วว่ะเฮ้ย ทุกคน มีความว่าข้างนี้กับที่ต่อไปแล้วแค่ช่วงหางตาทุกคน เฮ้ย มันเอาเรื่องว่ะ คืออันเนี้ยตามจริงอ่ะปิมคิดว่าถ้ามีเหมือนแบบเพื่อนๆหรือแบบญาติๆต่อให้แล้วแบบเราแค่นอนเนี่ยมันจะแบบง่ายมากๆ แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เราต่อเองนึกออกป่ะมันก็เลยอาจจะดูแบบอืมตะกุกตะกักนิดหน่อย แล้วอีกอย่างอ่ะคือปิมสายตาสั้นแบบสั้นมากๆด้วยไงทุกคนมันก็เลยมองลำบากนิดนึงเนาะ ข้างนี้กับข้างนี้ที่ต่อไปแล้วครึ่งตานะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างทุกคน สวยงามมากทุกคน มันเหมือนแบบมันเหมือนไปต่อขนตาที่ร้านเลยจริงๆอะแต่ว่าเอออาจจะแบบยุ่งยากนิดนึงที่แบบว่าเราต้องมานั่งแบบโอ้ยจุ่มกาวแต่ว่า เฮ้ยมันได้อยู่นะสองร้อยสี่สิบบาทอะ แต่ถามว่ามันเคืองตาไหมตอนนี้ต่อมาก็ไม่ได้รู้สึกเคืองตานะแต่ว่ามีความหนักนิดหน่อยขนตามีความแบบมีน้ำหนักหน่อยอะ โอ้โห ลืมบอกเพื่อนๆไปว่ามันมันเท่ากันทุกเส้นใช่ไหมทั้งหมดอ่าสิบสองมิลเนี่ยเท่ากันทุกเส้นแต่ปิมเนี่ยได้ตัดสินใจว่าเราอ่ะจะตัดแบบช่ออันหน้าสุดอ่ะให้มันแบบสั้นลงนิดนึงเนาะเพราะว่าปิมรู้สึกว่าถ้ามันเท่ากันหมดทุกอันอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยเว้ยปิมก็เลยเอากรรไกรเนี่ยตัดให้ช่อหน้าเนี่ยเป็นช่อที่สั้นที่สุดก็น่าจะเหลือประมาณสิบมิล เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาย้ำตรงส่วนหางอีกทีนึงเนาะให้แบบว่ามันดูแบบอุยขึ้นมันดูแบบเป็น foxy eye มากขึ้น มาก็ถึงช่อหน้าสุดแล้วนะทุกคน โอ้โห เอาดีดี ข้างล่างตรงนี้ของมันนะทุกคนแอบแข็งๆนิดนึงเนาะก็ต้องติดให้เลยออกมานิดนึงนะจ๊ะ เนี่ยก็ปิมใช้ไปประมาณหนึ่งแถวเนาะสำหรับข้างที่ต่อเสร็จไปแล้วแต่ว่าปิมจะมาเริ่มตรงแถวแถวที่สองใหม่เพราะว่าเราเนี่ยจะย้ำตรงหางตาเราจะติดซ้อนตรงหางตาให้มันดูแบบว่าเออมีความลุค foxy eye มากยิ่งขึ้น
Okay.
นี่ก็เป็น finish นะทุกคนของข้างที่ ต่อเสร็จแล้วทุกคนดูดิมีความแบบต่างกันมากเลยตาข้างนี้คือค่อนข้างที่จะแบบโล้นมากแล้วข้างนี้คือ เฮ้ยสองร้อยสี่สิบเก้าบาททุกคน มันทำได้ขนาดนี้จริงๆเลยเหรอคือตอนแรกอะกะไว้แล้วนะว่าจริงๆอะมันน่าจะเออเป็นต่อขนตาที่แบบไม่น่าจะปังขนาดนี้อะพูดตรงๆเลยว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะปังแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความระคายเคืองนะถ้าสมมุติว่าใครที่กลัวระคายเคืองก็ต่อให้มันอ่าออกมาจากโคนขนตานิดนึงไม่ระคายเคืองแต่ว่าอาจจะไม่ได้ธรรมชาติมากขนาดนี้แต่อันนี้ปิมต่อแบบชิดโคนขนตาเลยทุกคนดูดิ ธรรมชาติมากอะ เดี๋ยวปิมขอไปต่ออีกข้างนึงแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันจ้า อันนี้ก็จะเป็น finish look นะเพื่อนๆ ชอบมากๆ ค่อนข้างปลื้มมากๆเลยนะทุกคน ปิมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคล้ายๆกับการต่อขนตาที่ร้านเลยนะเพื่อนๆ มันมีความแบบว่า เออยังมีความธรรมชาติ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าชิดกับคนขนตาคือยังไง ไอ้ข้างนี้เนี่ยเป็นข้างที่ปิมอะลองต่อไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ ค่อนข้างกระตุกกระตักมากๆ เพราะว่ามันยังแบบไม่ชินไม้ชินมือเนาะ แต่พอมาทำข้างนี้เพื่อนๆ แป๊บเดียวเสร็จเลยอะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยก็คือความที่แบบว่าเราติดชิดกับโคนขนตา ข้างนี้เนี่ยอาจจะดูว่าเฮ้ยมีความแบบละกงละเกะละกะนิดนึงเนาะ ไม่ได้แบบว่าเรียงตัวสวยเท่าฝั่งนี้ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าฝั่งเนี้ยมันชินแล้ว แต่ว่าใดๆคือ สองร้อยสี่สิบเก้า บาททุกคน ดูดิ ก็เพื่อนๆสำหรับปิมนะ ค่อนข้างที่จะชอบมากๆและคิดว่าต่อครั้งนี้เสร็จน่าจะอยู่ได้ไม่อะอาจจะนะ เท่าที่ปิมคิดเนี่ย ก็คือทางร้านเขาบอกมาว่าขึ้นอยู่กับการดูแลด้วย ซึ่งปิมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ สาม อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์นะ เพราะว่าก็ต่อเองอะไม่ได้อยากจะคาดหวังให้มันแบบว่า long lasting มาก แต่ก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างอยู่ได้นานอยู่ เพราะว่ากาวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเหนียวมากๆอยู่นะทุกคน แล้วก็ถามว่ามีอาการแบบเคืองตาแสบตาบ้างไหม ข้างเนี้ยปิมจะขอบอกตามความจริงเลยว่าปิมอะทำกาวหกเข้าไปในตาเว้ย ก็เลยมีความแบบว่าเฮ้ยแอบเคืองๆนิดนึง แต่ว่าข้างนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเนี่ยชินมือแล้ว คือไม่รู้สึกเลยเพื่อนๆ ถูกประหยัด save เวลาแล้วก็ไม่ต้องไปถึงที่ร้านเนาะ เอาจริงๆปริมไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆเลย อันนี้คือออกเงินซื้อเองเพื่อมาทำคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะนะ แล้วก็ ค่อนข้างปลื้มมากๆเลย ข้อเสียปริมรู้สึกว่าข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นทุกช่อของขนตาเนี่ยมันเท่ากันหมดเลย เพื่อนๆทำให้หัวตาเนี่ยมันอาจจะดูแข็งได้ถ้าเราแบบติดตามที่เขาให้มานะ มันไม่ได้มีทรงให้เลือกมากมาย มันมีแค่ความยาวให้เลือกว่าจะเอา สิบมิลลิเมตรหรือ สิบสองมิลลิเมตร ส่วนเราเนี่ยก็เลือกมาเป็น สิบสอง นะ แล้วก็ปิมก็อย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยเป็นชาวที่ว่าประดิษฐ์ประดอยประยุกต์เราเอาช่อขนตาเนี่ยมาติดเสริมทับ ส่วนหางขนตาให้มันดูแบบว่ามีความ foxy eye มากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ก็เป็นประมาณนี้สรุปเลยเป็นว่าชอบแล้วสมมุติว่าเซตนี้หลุดไปหมดแล้วก็รู้สึกว่าปิมน่าจะซื้อมาต่อเองที่บ้านอีกนะจ๊ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่สรรหาเหมือนเรานะจ๊ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปิมหน่อยนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย